ราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ล่าสุดประจำวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ราคาในประเทศจังหวัดเพชรบูรณ์ผู้ค้าท้องถิ่น ข้าวโพดเมล็ดความชื้นไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ เจ็ดบาทหกสิบ ถึง เจ็ดบาทเจ็ดสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัม ข้าวโพดเมล็ดความชื้นไม่เกิน สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ สิบบาทหกสิบ ถึง สิบบาทเจ็ดสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัม ราคาโรงงานอาหารสัตว์ความชื้น สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ สิบเอ็ดบาทสี่สิบ ถึง สิบเอ็ดบาทห้าสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัม ราคาส่งออก เอฟ โอ บี เป็นกิโลกรัม ราคาปรับขึ้นมาอยู่ที่ สิบเอ็ดบาทหกสิบเจ็ด สตางค์ต่อกิโลกรัม เป็นตันราคาอยู่ที่ สามร้อยสิบเจ็ด ยู เอส ดอลลาร์ต่อตัน ราคาซื้อขายล่วงหน้าตลาดชิคาโกเป็นกิโลกรัม ราคาปรับขึ้นมาอยู่ที่ เก้าบาทหกสิบเก้า สตางค์ต่อกิโลกรัม เป็นตันราคาปรับขึ้นมาอยู่ที่ สองร้อยหกสิบสามจุดสามเจ็ด ยู เอส ดอลลาร์ต่อตัน เป็นบุชเซลราคาปรับขึ้นมาอยู่ที่ หกร้อยหกสิบเก้า เซนต์ต่อบุชเซล หมายเหตุราคาโรงงานอาหารสัตว์รับซื้อเป็นราคากรุงเทพและปริมณฑลจ้า ยังไงก็สามารถที่จะแจ้งสำนักงานพาณิชย์ในจังหวัดของท่านได้ ถ้าท่านไม่ได้รับความเป็นธรรมเนาะ หรือจะแจ้งเจ้าหน้าที่กรมการค้าภายในให้มาตรวจสอบได้กรณีที่จังหวัดของเราราคาต่ำเหลือเกิน โทรสายด่วน หนึ่งห้าหกเก้า ได้เลยจ้า คลิปนี้ลาไปก่อน โชคดีร่ำรวยทุกท่านจ้า บ๊ายบาย